คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับผมเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี มิตรรักนะครับรับชมในครั้งต่อไปนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับสำหรับเม็ดเดียวแอดได้อยู่ที่เก้านะครับมาเก้าสี่สำหรับตารางวินแตกสามตัวสี่ ห้า หกนะครับแตกสี่ตัวนะครับสี่ ห้า หก เก้านะครับสามตัวแตกสี่ตัวแตกนะครับสายวินมังกรทองสำหรับเม็ดเดียวของแอดก็คือเก้าสายรูดนะครับสายเจาะนะครับสายวินในตารางนะครับมาตามนัดตามสูตรยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรจากทางช่องนะครับแอดก็บวกสูตรออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยตรงอกตรงใจ เอฟ ซี ไม่รักหรือเปล่าไปรับชมสูตรตารางวันถุงเงินพร้อมกันเลยครับผมครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำวันจันทร์ที่สิบสามนะครับผมตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่หกแล้วนะครับข้อสอบล่าสุดนะครับออกอยู่ที่สามศูนย์เก้าสี่ห้าหกนะครับบางที่นะครับผมเอาศูนย์สามนะครับผมเป็นข้อสอบล่างนะครับบางที่ก็เอาสามเก้านะครับผมบางที่ก็เอาเก้าสี่นะครับเน้นย้ำเลยนะครับข้อสอบล่างแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับข้อสอบบนสี่ ห้า หกนะครับที่ไหนก็บนด้วยกันนะครับสำหรับงวดนี้แตกสี่ตัวนะครับเก้าสี่ห้าหกนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับสายวินนะครับแตกนะครับสำหรับแอดเม็ดเดียวเก้าเจาะเล่นได้ได้เก้ามาเก้าสี่นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตร ตารางวันนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรเช่นเคยนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพอเลยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับแอดก็จะมีอยู่สามสูตรนะครับในการบวกลบคำนวณให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมนะครับจะเป็นเลขตารางวันนะครับจะมีวันจันทร์ วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ ออกวันไหนก็คำนวณวันนั้นนะครับสูตรแรกก็จะเป็นสูตรตารางวันถุงเงินนะครับสูตรมังกรทองและก็สูตรเดินดีนะครับสำหรับแอดใช้สูตร ถุงเงินนะครับผมเข้าดีต่องวดนะครับแอดก็ใช้สูตรนี้นะครับข้อสอบก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับ สำหรับข้อสอบวันจันทร์นะครับผมแอดจับเลขเก้านะครับ เก้าเม็ดเดียวนะครับถ้าพี่น้องกลัวก็คือรูดถ้าไม่รูดก็จะเป็น เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าสี่ นะครับ เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าสี่ สี่เก้า มานะครับสำหรับพี่น้องที่อย่างที่แอดแจ้งนะครับเจาะสามคู่หน้าช่องโอกาสพลาดมันเยอะนะครับให้จับวินเลยนะครับชุดวินเก้าสี่สี่เก้าก็ถือว่าสอบผ่านสำหรับใครจับเก้าสี่ห้าหกหรือว่าสี่ห้าหกจกจิ้งจกตกบันไดแตกสี่ตัวนะครับก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่โชคดี นะครับต่อไปก็จะเป็นวันพุธ จะมีเลขหกกับเลขเก้าตัวเด่นมากับหัวได้เลยนะครับเลขศูนย์เลขห้าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเลขแปดเลขสองนะครับผมสำหรับชุดวินนะครับแอดก็จะคัดลง หกตัวนะครับสำหรับชุดวินคัดพิเศษนะครับก็จะมีเลขศูนย์ เลขหก หกกับเก้าตัวเดียวกันกลับหัวให้เลยนะครับแล้วก็เลขห้า เลขสาม แล้วก็แปดนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ ชุดวินนะครับพี่น้องที่ชื่นชอบสายวินนะครับ สำหรับสูตรเจาะสองตัวนะครับสูตรบวกออกมาได้มากที่สุดนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นไปอยู่ที่ จะใช้เลขสูตรในตารางนะครับที่บวกออกมาได้มากที่สุดนะครับก็คือเลขศูนย์ แล้วก็เลขเลขหกนะครับศูนย์กับหกนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับสูตรเจาะสองตัว สำหรับศูนย์แอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับชอบก็คือรูดเลย อ่า หน้าช่องจะเจาะแค่สามคู่นะครับสำหรับในบ้านจะเจาะห้าคู่หรือว่าหกคู่นะครับหน้าช่องก็จะมีศูนย์ หนึ่ง อ่าก็เลยการออกไปศูนย์ สอง แล้วก็ศูนย์ สาม ประมาณนี้นะครับสำหรับเด่นศูนย์นะครับ เจาะสามคู่โอกาสพลาดมันจะสูงนะครับในบ้านแอดเจาะห้าคู่นะครับไม่เจาะสามนะครับนะเพราะสามคู่โอกาสพลาดหรือว่ากลัวพลาดก็ลากเลนตารางศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวที่สองนะครับสูตรบวกออกมาได้นะครับตัวที่สองก็คือ หกนะครับจะมีศูนย์ หก หก ศูนย์ หก สี่ หก ห้า นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเด่นหกนะครับ ตามนี้สุดเจาะสองตัวนะครับสำหรับกลัวพลาดอย่างที่เรียนนะครับใครกลัวพลาดก็ ศูนย์ หนึ่งนะอ่าศูนย์ หก หก หนึ่ง หก สอง หก ห้า หก สาม หก สี่ หก แปด แล้วก็หก เก้านะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่น นะครับ อย่างที่แจ้งนะครับในบ้านแอดจะเจาะห้าคู่นะครับอย่างละห้าคู่นะครับสองตัวเด่น เป็นเลขผสมด้วยนะครับ สำหรับแอดเห็นหกมาใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่นะครับเป็นเก้าศูนย์ นะครับเป็นเก้าสี่ นะครับแล้วก็เป็นเก้าห้านะครับประมาณนี้นะครับเพราะว่าเก้ากับหัวมันตัวเดียวกัน มาทีไรมันกลับทุกทีเลยแอดคิมเห็นไม่ได้นะครับแอดเห็นกลับขึ้นอย่างเดียวเลย นะครับมันชอบกลับหัวนะครับเก้ากับหก ตามนี้นะครับสำหรับสามตัวเด่นนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบที่แอดคัดให้จับวินเลยนะครับสำหรับสูตรเจาะนะครับจะใช้เป็นเลขผสมนะครับก็คือ เก้า ห้า ห้า หกนะครับสี่ตัวนะครับ สาม เก้า หก หกนะครับ สาม เก้า หก หกแล้วก็สอง แปด หก แปดนะครับสำหรับหกตัวจะเป็นศูนย์ สาม ห้า เก้า ศูนย์ หก ประมาณนี้นะครับก็สอบชุดหกตัวนะครับจดไว้แคปไว้นะครับ สำหรับเบิ้ลก็จะมีอ่าศูนย์ ศูนย์ หก หกนะครับผมกลับหัวให้ด้วยหกกับเก้าตัวเดียวกันไม่กลับไม่ได้ถ้ามาเก้า เก้าก็จะหวาวุ่น ตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับงวดที่แล้วเม็ดเดียวก็คือเก้ามาเก้าสี่ชุดวินแตกสี่ ห้า หกชื่นชอบก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับที่ชอบลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคีนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี มิตรรักอยากได้ข้อสอบเม็ดเดียวหรือว่าเลขวิ่งนะครับก็คอมเมนต์มาบอกแอดท้ายคลิปนะครับจะคิดค้นหาข้อสอบเม็ดเดียวเลขวิ่งให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมในคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้คิมพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนก็ไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอ เอฟ ซี มิตรรักของแอดทุกท่านโชคดีมีชัยมีความสุขมีความเฮงมีความปังทุกท่านเฮงๆปังๆทุกท่านครับผมสวัสดีครับ